สิ่งที่เราทำเนี่ยผลลัพธ์ที่เราเกิดมันเหมือนไปสร้างแรงบันดาลใจให้เขามีความคิดริเริ่มในการที่จะค้นหาอะไรที่จะมาทำใหม่ๆให้กับชีวิตของเขากับครอบครัวของเขาหลายๆคนเขารู้สึกว่ามันทำให้เสียพื้นที่ของเขาเราให้เขามาเห็นว่าเหตุผลที่เราตัดสินใจทำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลลัพธ์นะครับจากการที่เราตัดสินใจทำเนี่ยมันได้ยังไงผมตั้งใจว่าผมจะทำที่นี่เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้หรือว่าเป็นไอเดียให้เขาได้เกิดไอเดียใหม่ๆในการที่จะพัฒนา พื้นที่ที่เขามีอยู่ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้เริ่มเข้าสู่โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับที่สนับสนุนงบประมาณโดยพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงสะตอนแรกนะครับก็เกิดความลังเลเหมือนกันถ้าเกิดเราปรับพื้นที่เนี่ยนะครับกังวลว่าจะทำให้พื้นที่เดิมที่มันมีรายได้อยู่แล้วเนี่ยเสียพื้นที่เดิมตรงนี้นะมันเป็นสวนปาล์มมีเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่นั่งคิดคำนวณอยู่ว่าจะตัดสินใจดีไหมนะครับจนกระทั่งเราหาข้อมูลเพิ่มเติมจากทั้งทางเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลมาแล้วก็จากทั้งในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็จากที่ต่างๆนะครับไปดูของพรรคพวกนะครับมีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้ที่อำเภอทุ่งสงนะครับที่ทางพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงสะเขาส่งไปนะครับเราก็เลยตัดสินใจ ที่จะทำนะครับ ตัดสินใจทำเราก็ได้มีการ ออกแบบให้มันเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ของเรานะครับ ว่าทำยังไงให้มันคุ้มค่ากับพื้นที่มากที่สุดก็เลยตัดสินใจได้กองช่างนะครับเทศบาลตำบลเมืองเวียงร่วมกับทางพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงสะขุดทำการปรับพื้นที่นะครับล้มปาล์มไปยี่สิบกว่าต้นมีการปรับพื้นที่นะครับทำคลองไส้ไก่นะครับสร้างนาขึ้นมานะครับก็โครงการนะครับแล้วเสร็จมาประมาณสองเดือนกว่าแล้วครับหลังจากที่เราปรับพื้นที่เสร็จปุ๊บพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้สนับสนุนพวกต้นไม้นะครับมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีต้นฝรั่งเป็นไม้ยืนต้นพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้นะครับเข้ามาด้วยสภาพพื้นที่ที่มันมันเหมาะสมนะครับแล้วก็ประกอบกับเราได้วางแผนให้น้ำมันหมุนเวียนได้ด้วยชุดแรกนะครับเราทดลองด้วยการเลี้ยงปลาก่อนนะครับ สามพันห้าร้อย ตัวในบ่อปลาผมเลี้ยงปลาสวายนะครับเลี้ยงปลาสลิด มีเลี้ยงปลากด นะครับมีปลาช่อน มีปลาตะเพียน ปลานิล นะปลาจิตรดานะครับแล้วก็มีปลาดุกตอนนี้เรามีการเลี้ยงกบเสริมเข้ามาด้วยสามารถจับขายได้วันประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลที่สำคัญนะครับเราเอาเครื่องในกบเนี่ยนะครับ มาเป็นอาหารให้กับปลาดุกเราช่วยลดต้นทุน ในส่วนของอาหารปลาดุกได้ด้วยตอนนี้ก็เลี้ยงมาแล้วสองเดือนกว่านะครับเริ่มทยอยเก็บผลผลิตได้แล้วโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับสนับสนุนรณรงค์ให้เราปลูกข้าวผมนะครับก็ได้กันพื้นที่ไว้นะครับสำหรับปลูกข้าวนะครับประมาณเกือบหนึ่งงานก็อีกสักประมาณสองเดือนเราก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็คือมีการปลูกผักบุ้งตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับแนวคิดในการที่เราจะปลูกผักบุ้งเนี่ยเรารู้สึกว่าผักบุ้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลูกในปริมาณที่มากพอหนึ่งต้นทุนมันต่ำเราสามารถเก็บได้ทุกวันสร้างรายได้รายวันให้กับเราได้ด้วยพื้นที่สี่ไร่ที่มันมีเนี่ยนะครับ เราคิดว่าเราทำยังไงให้มันมีรายได้มากที่สุดสมมติปาล์มถูกเรายังขายปลาได้ปลาขายไม่ได้เรายังขายผักได้เราทำยังไงได้ให้มีรายได้รายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน แล้วก็รายปี หลังจากที่ผมทำโคกหนองนาโมเดลมาประมาณสามเดือนกว่า สิ่งที่ผมได้เล็งเห็นก็คือว่าการทำยังไงก็ได้ให้พื้นที่ที่เรามีอยู่สี่ไร่เนี่ยนะครับให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด เราปลูกเฉพาะปาล์มอย่างเดียวเนี่ยเราก็ได้รายได้จากปาล์มเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่สี่ไร่ถ้าเกิดเราบริหารให้ดีจัดสรรให้ดีเราศึกษาหาความรู้จากคนที่เขาทำได้สำเร็จแก่นแท้ของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็คืออาหารครบห้าหมู่นะครับการดำรงชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ชาวบ้านของผมเนี่ยครับเขาเข้ามาดูงานเขาเข้ามาดูว่าผู้ใหญ่บ้านทำอะไรเพราะโคกหนองนาโมเดลจัดว่าเป็นอะไรที่มันใหม่มากหลายๆคนเขารู้สึกว่ามันทำให้เสียพื้นที่ของเขาเราให้เขามาเห็นว่าเหตุผลที่เราตัดสินใจทำมันได้ยังไงผมตั้งใจว่าผมจะทำที่นี่เป็นเป็นศูนย์เรียนรู้คนที่มาเยี่ยมชมงานให้เขาสามารถเก็บเกี่ยวสิ่งที่เรามีอยู่ในโคกหนองนาเนี่ยเอาไปต่อยอดกับสิ่งที่เขามี หรือว่าเป็นไอเดียให้เขาได้เกิดไอเดียใหม่ๆในการที่จะพัฒนา พื้นที่ที่เขามีอยู่ โคกหนองนาโมเดลบ้านหนองสโหนนะครับที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับหน่วยงานแรกก็คือพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงสะนะครับที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจและก็ขอบคุณเทศบาลตำบลเมืองเวียงต้องขอขอบคุณน้องนปตนะครับทั้ง สี่ห้า ท่านนะครับที่เข้ามาตั้งแต่มันไม่มีอะไรเลยนะครับเข้ามาให้ไอเดียเข้ามาช่วยออกแบบนะครับพาไปเรียนรู้นะครับเอาข้อมูลต่างๆมาให้ผมนะครับมันเหมือนกับเป็นการจุดประกายให้เราได้เห็นว่าเออ ถ้าเกิดเราตัดสินใจทำมันจะช่วยได้สิ่งที่สำคัญที่สุดผมขอขอบคุณครอบครัวไม่มีการต่อต้านนะครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนพื้นที่นะครับในการปรับสภาพทุกอย่างนะครับจนทำให้ตอนนี้ครับโคกหนองนาโมเดลของเราเนี่ยเพียงแค่สามเดือนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายเลย